วสมาชิกใหม่พร้อมจัดมิดแอนกรีดผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับสี่ผู้บ่าวห่าดดงๆที่ได้จัดมิดแอนกรีดพร้อมกับเปิดตัวน้องจอมห่าดดงๆสมาชิกใหม่ของวงอย่างเป็นทางการที่ร้านอีสานลำซิงพระรามเกา้าเมื่อวันที่8กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งงานนี้ก็มีนักร้องอย่างบอยพอตเตอร์จากค่ายรถไฟดนตรีแตงกวาณรดาจากค่ายชัวเอ t นเตอร์เทนเมนต์รวมถึงบรรดาแฟนคลับที่มาร่วมแสดงความยินดีในวันงานกันอย่างคับคั่งบรรยากาศภายในงานมีการร้องเล่นเต้นโชว์จากหนุ่มๆทั้ง4ี่ที่ต่างคนต่างงัดกลยุทธ์เด็ดออกมาแสดงอย่างเช่นโชว์เปิดตัวของน้องจอมสมาชิกคนใหม่ล่าสุดกับเพลงบ่าวสกลค,ค,คนช้ำ ตามด้วยพระเอกหมอลำวีที่มาร้องเพลงอายกินเหล้าเจ้ากินดอง พี่ใหญ่ยังเก่งที่พลิกบทบาทมาเป็นหนุ่มเพื่อชีวิตกับเพลงวันนี้พกพนเจนจร เสียงกรี๊ดได้มากที่สุดก็คือการแสดงจากหนุ่มเบนซ์กับโชว์เต้น I Will Survive และไฮไลท์ของการแสดงปิดท้ายด้วยโชว์สุดอลังการในชุดหมอลำเต็มยศที่สีหนุ่มได้เตรียมมาสำหรับงานนี <off> ้โดยเฉพาะให้แฟนๆได้ชมกันและรวมไปถึงการทำกิจกรรมบนเวทีกันอย่างจุใจสร้างความสนุกสนานและเรียกเสียงกรี๊ดจากบรรดาแฟนคลับได้อย่างมากมายเบื้องหลังการ ทำเอ็มวีเมื่อตักก๊กแตนชวนโจ๊กโซคูแจมเพลงเงยหน้าขึ้นฟ้าเป็นอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ของวงการเพลงที่นำเอาตัวแม่ของวงการเพลงลูกทุ่งอย่างสาวตักก๊กแตนชลดามาประทักควันใจไวโจ๊กพระเจ้าโจ๊กโจ๊กโซคูกับเพลงที่ชื่อเท่ๆว่าเงยหน้าขึ้นฟ้าการโคอจรมาพบกันระหว่างสองศิลปินทีม่มากความสามารถโดยตักก๊กแตนชลดาก็เคยมีผลงานที่ฟิชเชอริงกับป้างนคริน ในเพลงภูมิแพ้กรุงเทพที่กระแสเพลงนี้ก็ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองมาแล้วมาดูทางฝาของโจ๊กโซคูก็เคยฟิชชอริงกับศิลปินลูกทุ่งอย่างพี่นางสิริพรอัมไพพง์ในเพลงอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจแฟนกันไปแล้วเช่นเดียวกันซึ่งเพลงนี้ก็อยู่ในอัลบ,บั้มชุดที่8อยากหลับตานในอ้อมกอดเธอการถ่ายท,ทำในครั้งนี้ปักหลักกันที่ตลาดยิปซีบางซอนทีมงานไทเทนิวส์ก็ได้ไปเก็บภาพบรรยากาศรวมถึงบทสัมภาษณ์ของทั้งคู่มาฝากกันด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะที่เราสองคนมีโอกาสได้ร่วมงานกันก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะหลังจากที่ตากแตนเองก็เคยฟิชชิรลิงกับพี่ป้างนะคารินกิงสักแล้วก็โจ๊กเองก็เคยฟิชชลิงกับพี่นางสิริพรโอ้โหมันมากนะคะตอนนี้ก็ถือว่าเหมือนเราฟิชชลิงกันเออมาเหมือนมาเปลี่ยนแพ็คคู่ใหม่อีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยเป็นความแบบปรากฏการณ์ใหม่ค่ะ ใช่ค่ะก็ถือว่าต่างขั้วกันเหมือนกันเนาะต่างขั้วครับเงยหน้าขึ้นฟ้าจริงๆแล้วมันมันก็กึ่งแบบว่าตั้งใจทาดนตรีให้มันเหมือนแบบว่าเหิเ์มอนเนาะแบบว่าเหมือนปลุกใจส่งกําลังใจให้กับทุกๆกคนนะคะที่แบบว่าอาจจะเหน็ดเหนื่อยจากการทํางานสู้งานอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะท้อใจในเรื่องของความรักหรืออะไรอย่างงี้อย่างเงี้ยก็เหมือนเหมือนว่าเป็นเพลงที่ส่งกาลังใจให้คะใช่ครับก็รู้สึกท้าทายฮะแล้วก็ร้องค่อนข้าง ยากจากทิศทางที่ผมเคยร้องนะแล้วก็ใช้เสียงที่หนักแน่นกว่าวงโซคูซะอีก <laughs> นะฮะียกว่าแสบอคอกันเลยทีเดียวเ <c oughs> พลงนี้ทำไมต้องเป็นพี่โจ๊กมันคือการลงตัวที่สุดเหมือนเหมือนเหมือนถูกขัดสนมาอย่างดีแล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ยได้เล็งเห็นว่าเ้ยต้องพี่โจ๊กเท่านั้น <c oughs> จะได้ชมกันเมื่อไหร่เร็วๆนี้แน่นอนนะคะในระหว่างที่รอถ่ายทำแล้วก็ตัดต่อก็ไม่นานเกินรอแน่นอนค่ะได้ข่าวว่าขั้นตอนการตัดต่อค่อนข้างเร็ว ฝากเพลงนี้ด้วยนะคะเพราะว่าหนึ่งมันเป็นความใหม่สดมากๆเลยนะคะสำหรับเราสองคนนะคะกับผลํานเพลงนี้นะคะที่เราได้มีโอกาสได้มาร้องคู่กันนะคะก็อยากจะได้รับกําลังแรงใจนะคะก็ทั้งแฟนๆของน้องโจ๊กนะคะแล้วก็แฟนๆของตั๊กแตนด้วยค่ะแล้วก็มีไม่บ่อยเลยนะคะที่วงร็อกกับลูกทุ่งนะฮะมารวมกันแล้วสร้างสีสันใหม่ๆแบบนี้ฮะ,ะอ,อ,อยากให้ทุกคนติดตามเพาเพลงนี้มีอะไรที่น่าสนใจอย่างแน่นอนครับผมใช่ค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันคือความพิเศษจากเราะค่ะ โดยบรรยากาศการถ่ายทำในซีนกลางคืนก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานพระนางใน MV รวมถึงแดนเซอร์แม้ว่าอากาศจะร้อนและค่อนข้างดึกแต่ทุกคนในกองถ่ายก็ยังเฮฮาและให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีนี่ก็เป็นแค่น้ำจิ้มที่เรานำมาให้ดูกันอดใจรอชมมิวสิกวิดีโอเพลงเงยหน้าขึ้นฟ้าได้เร็วๆนี้ที่สถานีไทยไทยแน่นอนคะ่ะ